สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำหนูกันนะคะ พับหนูนะคะ ลักษณะแบบนี้ มีหางแบบนี้ ตัวแบบนี้นะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนพับนะคะ อันนี้ใช้ผ้า สิบสามคูณสิบสาม นะคะ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ลวดกำมะหยี่เป็นหางหนูนะคะ แล้วก็เราก็ทำ ตัดปลาตัดตาไว้นะคะ แล้วก็ตัดเท้าแบบโค้งๆแบบนี้นะคะ ไว้ทำเท้า แล้วก็ตัดสามเหลี่ยมไว้ทำหูนะคะ ไว้ทำส่วนหูนะคะ แล้วก็ตัดจมูกนะคะ ประมาณนี้ ตัดกระดาษแข็ง สี่คูณสี่เซนติเมตรไว้ แล้วก็เตรียม ได้สำหรับทำหนวดไว้นะคะ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมีส่วนประกอบก็คือ จมูก หูแบบนี้นะ แล้วค่ะ เท้านะคะ แล้วก็หนวดนะคะ ตานะคะ เราเตรียมไว้นะคะ เริ่มพับกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราตัดกระดาษสี่เหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ พับครึ่งแล้วก็ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้เราจะทำหน้าหนูให้มันแหลมๆนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยค่ะ วางไว้กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางก็ประมาณนี้หันขึ้นข้างบนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับผ้า ตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะอยู่กึ่งกลางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับผ้าสองข้างนี้เข้าหากันอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะพับขึ้นข้างบน แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง ครึ่งของกระดาษนะคะ พับทบเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับตัวนี้ไปด้านหลังก่อนนะคะ ดึงตรงส่วนที่จะเป็นหูนี้ขึ้นมานะคะ ผ้าที่จะเป็นหูตรงกระดาษแล้วให้จัดอยู่กึ่งกลางนะคะ ดันดันเข้ามา จับหน้าให้แหลมๆเท่ากับกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมัดยางไว้ ให้เป็นส่วนหัวนะคะ ตรงนี้ หน้าเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก ประมาณนี้ หนูจะหน้าแหลมๆเนาะ นี่ค่ะ จัดหน้าให้เขาแหลมๆ อันนี้ก็ดึงหูขึ้นมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วไอ้ผ้าผ้าที่เราเอาขึ้นมาตรงนี้เนาะเราพับ เราดันลงไปข้างล่างแบบนี้ เนี่ยนะคะดันลงไปข้างล่างแบบนี้แล้วก็รวบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราพับ ตลบกลับขึ้นมานี่ นี่ค่ะผ้าข้างบนเอาลงมาข้างล่างแล้วก็แบะออกอย่างนี้นะคะให้เป็นเท้าให้เป็นตีนมัน อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามัดไว้ อ่าเราก็มัด ประมาณนี้มันก็จะเป็นเท้าที่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะติดหางแล้วก็ รวบๆเข้าไปเก็บนะคะ รวบเก็บ แล้วเดี๋ยวเรามัดไว้นะคะ ค่ะพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะมีหัวมีเท้าแล้วเราก็จะมาตกแต่งกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราติดใบหูนะคะติดใบหูเอาผ้าสักหลาดที่เราตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะมาติด ติดกาวนะคะ ก็จะแปะเข้าไปตรงนี้นะคะ สองข้าง ถ้าไม่มีผ้าสักหลาดใช้กระดาษได้นะคะกระดาษ กระดาษโปสเตอร์สีอะค่ะ นี้ ติดตา ตาวาดเอาเลยนะคะตามสีตามชอบใจเลย คราวนี้เรามาทำในส่วนที่เราจะทำขนจมูกเนาะ ก็ใช้ได้ ได้แบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบสักประมาณสี่รอบประมาณนี้ก็พอนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็บิดเป็นเลขแปดอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากลัวมันหลุดเนาะเราก็มัดไว้ก่อนก็ได้อ่ะ เรามัดไว้ก่อนนะคะ ทำเป็นเลขแปดก่อนนะ แล้วก็มัดไว้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ตัด นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ สั้นยาวแล้วแต่เราเลยนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแปะตรงส่วนของจมูก ตรงนี้ เอาจมูกที่เราตัดไว้แปะลงไป อันนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาติดในส่วนที่เป็นเท้านะคะ เท้านี้เราจะวาดก็ได้นะคะ วาดเป็น เป็น เป็นรอยเล็บรอยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่านี่เราแปะไปเลยนะคะ แบบนี้ แปะให้เป็นเท้านะคะ แล้วก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้หนูคานนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำหางกันค่ะ ไม่ทำหางหนูนะคะ เราจะทำเป็นขดอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ใช้ลวดกำมะหยี่ใช้ครึ่งเดียวก็พอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ขดนิดนึง เพื่อที่จะเอาไปติดนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะมาติดตรงนี้นะคะ ติดตรงก้นมันเลย ติดลงไปแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้หางหนูนะคะ ส่วนหางจะชี้ปกติหางหนูมันก็จะยาวๆเรียวๆเนี่ยแหละเนาะ มันจะขดไหม ไม่ขด แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ให้เด็กเขาเล่นเอาเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหนูนะคะ ก็จะเอาไปวิ่งเล่นแถวใต้หลังคา <laughs> นะคะ เสร็จแล้ว หน้าตาจะน่ารักไม่น่ารักก็ขึ้นอยู่กับเราวาดนะ